ปราบเมืองผีมาจู้ดาวบ่ฮู้กูเกียนดาว ปราบกินมาร้อยเอ็ดเจ็ดภาษากูก็ปราบใต้ใต้พื้นผ้าเหนือหน้าแผ่นดิน เก้าเลี่ยนกูก็เป็นน้ำเก้ากลางกูก็เป็นแม่น้ำใหญ่กูจัก ไปออกพวกหัวผีตาย ฝ่ายลิ้นกูก็เป็นดาบเทียมกาใต้พื้นผ้ากูก็หัวสังคมสห ปะสุ อมปิจลำแผ่นดินดำไหวว่าวาบสายตาผีคาด กับหนี พระคนดีกูไว้นี้ <coughs> สู่อย่าได้เอาไปตัว หมู่ตันตั้งผีมารผีเข็นผีกะยักผีเย็นผี อยากไล่ <coughs> ได้มา อย่ามาใกล้ ตั้งผีอยากไล่จุงหนีไป พ้นผีกุมพันดะและผี ยักษ์ไล่อันเตียวตอง พ่ายจุงรีบหนีไปปันอมสหโต มังสวะ โอมสโลมังสเหสเหกาเวทิ สันตาโต มัทิยะโต ตัสสะทนะสิทธิ สะวิภเลเอเตนะสัจวัชเชนะ ใจยะ <coughs> โสทิภวันตุสัพพะ ทาสวหาย โอมนะโมจยะสัพ สัสสันตุสวหะ อันตลามาพังภาคิยัง <coughs> ยัตตัวสัพพันจะโลเจติ ยะถาวิสติสวหาย โอมสิทธิพระเปิงโอมสิทธิพระปายโอมสิทธิพระนารายณ์โอมสิทธิพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เก้าพันพัน พัน เก้าล้านเก้าแสนตัวเพื่อผู้มาตัดมีผีทั้งหลายพระครูจีว่าพระเปิงพระครูจีว่าพระปาย พระครูจีว่าพระนารายณ์พระครูจีว่าพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ <coughs> โอมสิทธิบุรีเป็นแม่น้ำคงคามหาสารพัดโอมหูลูหูลูสวหาย
นี่เอาใส่กระเป๋าเสื้อมันแต่ว่าแล้ว
เลย หลอดหันไปแล้วก็แก้ที่ก็เทียมมีขวาง
ไปทางไหน ไปเลย
นี่เนาะนี่ไปไหนนี่
ไปเลยไปเลย เอาเก้าอี้ไว้เก้าอี้เก้าอี้เนาะ